สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 1 เมษายนค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะ ที่กดถูกใจกดติดตาม และฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ค่ะ ได้เข้าโหมดร้อนถึงร้อนจัดแล้วนะคะ จากหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนที่ปกคลุมไทยตอนบนค่ะ พยายามงดกิจกรรมกลางแจ้งที่ต้องตากแดดนานๆนะคะ ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดื่มน้ำมากๆค่ะ และวันนี้นะคะก็มีฝนค่ะ เล็กน้อยจากลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้ามาค่ะ เน้นทางภาคใต้มีฝนประมาณ 20-30% และฝนชุดใหญ่ค่ะ ชุดต่อไป เริ่มวันที่ 8 ถึงวันที่ 12 เมษายน รอตั้งรับค่ะ และตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้มีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกค่ะ ขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ยังคงพัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออกทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่งค่ะ เตือนค่ะช่วงนี้นะคะ อากาศร้อนถึงร้อนจัด ขอให้ระวังโรคลมแดดนะคะ โดยหลีกเลี่ยงการทำงาน หรืออยู่ในที่โล่งแจ้ง ทำกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นเวลานานๆค่ะ ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ควรดื่มน้ำมากๆนะคะ ส่วนภาคใต้ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ พยากรณ์อากาศรายภาคค่ะ วันนี้ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่งค่ะ ส่วนมากก็อยู่ทางตอนล่างของภาค ภาคกลางก็เช่นเดียวกันค่ะ มีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่ง ก็อยู่ทางตอนล่างของภาค ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามันนะคะ วันนี้มีฝนฟ้าคะนองค่ะ 30% ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ในช่วงวันที่ 2 ถึงวันที่ 7 เมษายนนะคะ อากาศร้อนจัดต่อเนื่องค่ะ อุณหภูมิก็สูงขึ้น ก็เนื่องมาจากความกดอากาศต่ำ เนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้มีอากาศร้อนต่อเนื่องค่ะ มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุด 41-43 องศาเซลเซียส อากาศจะร้อนจัดในบางพื้นที่ค่ะ ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล และขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก ทำให้บริเวณดังกล่าวค่ะ มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง จบพยากรณ์อากาศค่ะ แล้วพบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย